สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนาคอส pick แรกกันนั่นเองนะครับผมเห็นคนในไลฟ์ขอมานะครับผมก็เลยมาเล่นนาคอสแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ skin แรกเขาเรียกว่าอะไรนะ pick แรกเออเขาเรียกว่าตัวแรกหยิบตัวแรกมันเล่นได้ไหมนะฮะก็มาดูกันว่าเราจะโดนตัวอะไรแก้ทุงแก้ทางกันบ้างนะครับนี่ไงอารัมมาเลยครับผมอารัมแต่ว่าเขาหยิบยอนมาว่ะอันนี้ยังพอไหวอยู่ลิเลียน่าก็เขาหยิบมาก่อนเนาะเพราะว่าเขาได้เลือกก่อน นะครับใครที่อยากเห็นก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับว่ามันจะเล่นยากขนาดไหนจริงๆมันสามารถเลือกตัวแรกได้นะแต่อาจจะเจอตัวแก้ประมาณตัวสองตัวนะฮะแต่ว่า ผมแนะนำให้เลือกประมาณตัวท้ายๆกับเกือบท้ายดีกว่านะฮะอย่าไปเลือกเลยตัวแรก นะครับผมเออแต่ว่าจริงๆก็เลือกได้เอ้า กลายเป็นกิวกรอดมาเฉยฮะจริงๆน่าจะเจอพวกตัวแก้นาคอสมานะแต่ตอนนี้ มันจะดีหน่อยเขาหยิบกิวกรอดมาแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปใครที่กำลังหา ไอ ดี rov แต่ไม่อยากปั้นเองผมขอแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม rov เพจดีไม่มีโกงที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนมี ไอ ดี เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาทฮีโร่เยอะและ skin rare เพียบและใครที่อยากขาย ไอ ดี ก็สามารถขายที่เพจนี้ได้เลยขายปุ๊บได้เงินทันทีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวอร์เพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คนคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี มีกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวอร์เพย์เท่านั้นตอนเติมนะครับอย่าลืมใส่โค้ด BeckGamer พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับใส่เถอะครับได้ส่วนลดและเขาก็จะได้จ้างผมต่อโอเคตอนนี้เราก็ เข้าสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็น กิวกอส jungle ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอเรียวมะ meta นี้เรียวมะมาแรงนะฮะจะบอกไว้ให้คือเรียวมะเดี๋ยวนี้คือแบบ โหดจัดนะฮะต้องลองไปเล่นกันดูแล้วตอนนี้ก็คือ คือมี skin ใหม่ไง skin ใหม่แล้วมันเหมือนมันแรงขึ้นพิ้วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ชอบเล่นนะบางทีนะฮะอะไรอย่างนี้ในลงในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นนะฮะเรียวมะ ก็สำหรับใครที่อยากดูเรียวมะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้กันได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะลงแต่นาคอสอ่ะเออเพราะว่า เหมือนนาคอสมันสามารถสอนอะไรได้เยอะกว่าเรียวมะผมก็ไม่ได้ช่ำชองก็เลยไม่อยากสอนเท่าไหร่นะฮะเอาเป็นว่า เล่นนาคอสดีกว่านะฮะเรียวมะเอาไปเก็บนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะฮะก็อาจจะมาเล่นให้ได้นั่นเองนะครับผมไปลุยกันเลยฮะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มาอันดับแรกก็เราก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะจากที่เราเลือกตัวแรกมาแล้วก็ไม่ต้องหวั่นไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็สไลด์วิธีที่ยี่สิบเจ็ดกว่าๆเหมือนเดิมแล้วก็กดฟาร์มไปตีไปเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าอ่านี่ไงอารัมมาละอารัมมาละ
女二人は
ก็พยายามกดผลิตให้ได้
モンスターも片付けられないのか。
โอเค แล้วก็ตีต่อ ตีต่อไป มันก็พยายามมาปวดเราไง ตัวมันแบบ คือมันจะมาแก้นาคอสไง แต่เราได้อยู่นะ เราตีสู้ไม่ได้เราไปเลย เรามีดูดเลือดแล้วก็ฟาร์ม creep ไปนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า skill หนึ่งเนี่ยมันลากลงไม่สุดทำยังไงนะฮะ ก็ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะฮะ แล้วก็ไปกดปรับ skill ได้นะครับผมจริงๆมันกดปรับได้นะ ปรับเลื่อนขึ้นนิดนึง เออให้แบบ skill หนึ่งมันเลื่อนแล้วเราก็ลอง test ดูนะครับ ว่ามันจริงๆผมเคยสอนไป หลายรอบแล้วนะครับผม เออ แต่ก็ยังมีคนไม่รู้เนาะ ก็ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ ค่อยเลือกมานะฮะ ก็คลิปนี้ผมก็จะทำให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าผม
弱者が次元の力をコントロールする
เอามาจากในไลฟ์นะครับ <laughs> แล้วก็มาพากดูอีกทีนึง เพราะฉะนั้นผมกดให้ดูไม่ได้ นะครับสำหรับใครที่รู้นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็คือการปรับ skill นั่นเอง เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง หรือใครไม่ชอบปรับ อยากให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม ก็ลองเล่นแบบสลับ skill ก็ได้นะฮะ skill หนึ่งไว้ skill สองนะฮะ skill สองไว้ skill หนึ่งนะฮะ อะไรอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะฮะ หรือว่าผมจะลองเล่นนาคอสแบบเอา skill สองไปไว้ skill สามดีป่ะ <laughs> ให้มันแบบกินเกียร์แล้วก็ skill หนึ่งไว้ skill สอง ulti ไว้ skill หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
次元の力の匂いが
เออน่าจะเท่นะเท่นะ หรือว่าเอา skill หนึ่ง ไว้ตรง skill สามดีวะ <laughs> โอเค เอาว่าอย่าเล่นแปลกๆนะ โอเคมา นวลต่อ ตอนนี้มัน Iron Body นะ เราตีสู้มันไม่ไหว ตอนนี้เยน่าน่าจะเข้าไปปราด โอเค โอ้โห ได้เลยหนึ่งตัว เดี๋ยวมามานะฮะ ดักไปก่อนหนึ่งที หลบได้ เฮ้ย เยน่าเอาหมด เยน่าเก็บหมด เฮ้ย เยน่าเก็บหมดแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ทัน อืม ไม่น่าจะได้นะมังกรนะฮะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอเคค่อยๆฟันไปเรียวม้าพยายามจะ เข้ามาเวทเราแน่ๆเราก็ลากเข้าพุ่มนะฮะ
わからない。
ปึ๊บ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ลากเข้าพุ่มนะครับ เราจะโดนมัน ไอ้นี่ได้นะฮะ ก็พยายามนะครับ เวลาเล่นป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่ชอบลากลากบูเข้าพุ่มแล้วก็มาฟาร์มนะฮะ เสียเวลานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เสีย buff แน่นอน ได้ buff แน่นอนนะครับผมยอมเสียเวลาสักนิด แล้วก็ลากเข้าพุ่มกันเถอะนะฮะ ไม่งั้นเราจะโดนเวทง่ายๆนะครับ
このエリアを俺が引き
สมมติว่าเรากำลังฟาร์มบูอยู่แล้วเรากำลังตี buff blue อยู่เนี่ย เผื่อตรงข้ามแบบมันเดินผ่านๆมาแล้วมันเห็นเราตี blue อยู่ มันก็จะเข้า blue เราเลยนะฮะ ตามสูตร มันก็จะพยายามมาลัดเราเพราะมันรู้ว่าเรากำลังตี blue อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราลากแล้วก็ตีในพุ่มมันก็จะไม่รู้ไงว่า มันเดินผ่านมามันก็จะคิด เอ้ยเอ้ยได้นี่ไงเรียบร้อย อย่างนี้โดน มันก็จะคิดว่าเราไม่ได้ฟาร์ม blue อยู่ แต่จริงๆเราฟาร์ม blue อยู่นะฮะ
アレス、
เออ ประมาณนั้นเนาะ
みんなやっちまえ。
ก็พยายามแบบลากเข้าพุ่ม ปาด อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย knock up โอ้โห เรียบร้อย โดนเรียวมะ อืม อย่างนี้โดนเชิงเรียวมะนะ เมื่อกี้น่าจะปาดก่อนแล้วค่อยออกมาเนาะ โอเคครับ ก็ลุยกันต่อนะ ตอนนี้ก็ตายไปแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมผมบอกแล้วเรียวมะมันตัวเก่งนะฮะ ตัวเก่ง ต้นเกม damage มันแรงนะ เราตีสู้มันไม่ไหว ก็หาหาฟาร์มไปก่อนนะเน็ต ping ด้วยไง ping แปดสิบเอ็ด นี่พยายามโป๊ผมจัดๆเลย
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลีน่าพยายามโฟกัสผมไง ถ้าอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันแบบไม่มาเวทเราแล้วก็
確かに次元の力の匂いがするな。
ฟาร์มไปเลยได้นะฮะ ใช้การอ่าน map ไออ่าน map เออใช้การอ่าน map เป็นส่วนใหญ่นะครับว่ามันจะเข้า blue เราไหม มันไม่เข้าหรือเปล่าหรือมันจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการอ่าน map เอานะฮะถ้าเกิดเราไม่อ่าน map เราก็จะแบบ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามทำอะไรพยายาม อ่านดูนะฮะเนี่ยอย่างข้างบนสอง
次元モンスターと
เดี๋ยวมาอยู่ล่างอ้าวกิวกอดอยู่ไหนกิวกอดอาจจะไปฟาร์มก็ได้
俺たちの次元の力の源は同じなの。
ลีน่าอาจจะดักพุ่มก็ได้เราก็แบบ เดาๆไว้นะฮะเออถ้ามันหายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันหายหมดเอามันอยู่ไหนอ่ะลีน่าโผล่บนแล้วแสดงว่าตรงกลางไม่มีลิเลียถ้าตัวที่จะโผล่มาเป็นตัวอะไร ไม่มีตอนนี้ไม่มีตัวที่จะโผล่มาได้เดี๋ยวเออลีน่าหายแล้วแสดงว่ามันกำลังเดินมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่าน อ่านล่วงหน้าไปเดินมาหรือไม่เดินไม่รู้แล้วก็อ่านไปนะลีน่ามา เสร็จปุ๊บอ่าตรงข้างบนมีแค่สองเรียวม้าก็น่าจะลงไปล่างอ่าแล้วก็เล่น
余裕だ。
อ่า เราก็เล่นเห็นปะ การอ่าน map ง่ายๆนะครับพื้นฐานในการอ่าน map นะฮะอ่าลีน่าก็มาโป๊ผม อ่าข้างบนมีแค่สามเมื่อกี้กิวกอดอยู่ไหนกิวกอดอยู่ล่างนะฮะแสดงว่าก่อนมันจะขึ้นมาบนเนี่ยมันก็จะช้าหน่อย ต้องอ่านฮีโร่ด้วยนะฮีโร่มันเป็นตัวที่เคลื่อนที่เร็วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนาคอสอาจจะมามาไวนะฮะอย่างเงี้ยเรียวมาอยู่ล่าง เห็นไหมมันโผล่ map หมดเลยแสดงว่าเรียวมาอยู่ล่างคนเดียวผมก็จะเล่น นะครับผม อ่า
アレアレス、
เห็นปะ
みんなやっちまえ。
ก็มาประมาณนี้นะฮะก็มา gank มาอะไรง่ายๆกิวก็อาจจะลงมาล่างก็ได้
次元の力をコントロールするの。
ไม่รู้มาไวหรือเปล่าแล้วก็ลองตีดูอ่าไม่มามาไม่ทันเห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอ่านแบบง่ายๆ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นผมก็จะอ่านประมาณนี้แหละอ่านแบบพื้นฐานเลยไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายไม่ได้แบบ exclusive อะไรขนาดนั้นนะครับ
どこかしこに次元の力の匂いがするな。
อืมอ่านแบบมาตรฐานที่เขาอ่านกัน <laughs> บวกเลขตามปกตินะฮะ คนเราเยอะกว่าแล้วก็เล่นคนเราน้อยกว่าแล้วก็ถอยนะฮะแค่นี้เนี่ยมันตายสองแสดงว่ามีแค่สาม เปิดคลองเลย ตรงกลางมีลีน่าหนึ่งตัวแสดงว่าตัวที่จะมาแย่งผมก็จะมีแค่เรียวมะกับกิวกอด อ่าเราไหวไหมเราไหวกับมันไหมถ้าเราไหวเราก็สู้
こんな数の次元モンスター
อ่าเห็นปะอ่ายูกอดโผล่บนด้วยนี่ก็เป็นข้อดี
ふさわしい。
แล้วก็ได้ ได้แบบสบายๆนะฮะ
ของเราถูกโจมตี
ต้องดูฮีโร่ด้วยนะครับว่าเราไหวไหมอะไรอย่างนี้ โอเคเอาดาบกี้ต่อฟาร์มต่อ อารัมอยู่บน อ่าเลนกลางลิเลียเล่นอีกนี้ครึ่งหลอด กลางมาสาม แสดงว่าเลนล่างฟรี เยน่าก็ดันไปฟรีแล้วก็รอรับกลาง อือหือ นี่น่าโป๊กแรงมาก ชึบฟึบอ่า เยน่าเล่น เราก็เล่นตามเพื่อนหน่อย เล่นตามเพื่อนหน่อย อ่า เรียบร้อย บางทีก็แบบ อ่านพลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เออ เห็นไหม เราก็ต้องดูฮีโร่ด้วยนะครับ ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้า อู้ อิงนี้ก็เอาหนักนะ อิงนี้ก็เอาหนักนะ อืมเอาจัด เราก็ต้องลองอ่านดีๆนะฮะว่าเป็นยังไง อย่างเมื่อกี้ผมคิดว่าไหว แต่ก็ไม่ไหว เห็นปะอ่า ดูการเงินเรา การเงินเขาอ่า บางทีแบบอ๋อฝั่งเราป่าฝั่งเราตัวอาจจะชนะ แต่ว่าการเงินตามก็อาจจะสู้กันแล้วแพ้ก็ได้ สองสองแพ้อะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ สองสองแพ้นะฮะ ต้องดูการเงินดู damage ฝั่งตรงข้ามอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ นี่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็กลับมาฟังกันใหม่นะฮะ ก็เมื่อกี้ข้อเสียเราคือตังเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามไปหน่อยนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรครับ ฟาร์มครับผม เกมยังไม่แพ้ครับ ลุยกันต่อ
の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ฟาร์มเพื่อที่จะให้ตังเรามัน มันเท่ากับฝั่งตรงข้ามหรือไม่ก็นำนะ หรือไม่ก็พยายามหาจังหวะ แบบฝั่งตรงข้ามมันแหลมๆหน่อย ก็ไป last shot ไปฆ่ามันหรือว่ายังไงก็ได้เอาเช่นเช่นอย่างนี้เช่นอย่างนี้ เราเข้าได้ไหม เราเข้าได้ไหมอ้าว อ่า เราฆ่าย้อนได้อ้าวไป เยน่าก็มาช่วย แล้วก็ตีสู้ งัด ตี อ่า อย่างนี้ เห็นไหมก็มานิดๆหน่อยๆแต่เราไม่ได้ kill นะเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนเราได้ก็โอเคไปฮะ carry ได้ก็ได้กำไร แต่ถ้าเราได้แล้วก็ตังก็จะนำนะตังเราหกพันสี่แล้ว นี้กิวกอดตาย
俺が引き継ぐ。
เวลาที่กิวกอดตายเนี่ย เราก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเราจะมีเวลาเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะ มีเวลาเยอะกว่ากิวกอดเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ฝั่งตรงข้ามตายเนี่ย เราต้องพยายามหาตังค์ให้นำนะฮะ เนี่ยตัดทรัพยากรนะครับผม ตัดทรัพยากรไป อ่าพอมันเกิดมาปุ๊บอ่าตังค์มันก็จะไม่ได้ขยับมากนะ ตังค์เราก็จะนำเพราะว่าเราไม่ได้ตายไง แต่มันตายไง เพราะฉะนั้นตังค์มันก็ต้องน้อยกว่าถูกไหม เพราะมันไม่ได้ฟาร์มนะครับ แต่เราได้ฟาร์ม เห็นไหมสกอร์ผมก็หนึ่งสองสี่นะ ไม่ได้ทำอะไรมากนะ นี่ตรงกลางเขาเล่นกันแล้วจับด้วย จับ carry แล้วด้วย เนี่ยหายอน
余裕だ。
ยอนตาย เราก็ถอย โฟกัสตัวสำคัญได้แล้วปุ๊บเล่นเล่นเชิงนิดหน่อย เล่นเชิง เล่นเชิง เมื่อตังเรานำเราก็เล่นเชิงไปนะฮะ อีกนิกเล่น อีกนิกจับไหมแต่อีกนิกไหม แปลงร่าง โอเค พอแปลงร่างปุ๊บเราก็ใส่เลย นั่นแหละครับ
みんなやっちまえ。
ตี เพราะว่าถ้าลีน่าแปลงร่างใช้ skill หมดแล้วมันก็จะขาตายนะฮะ ตี หลบหน้าเรียบร้อย พอตังเรานำเราก็จะตีแทงแบบสบายๆนะครับ <laughs> เห็นไหมอ่า ประมาณนั้นชิ้นต่อไปก็เป็นดาบแดง full damage เซตคงเซตของไว้นะครับผม แบบ basic นี่ผมไม่ได้เล่นอะไร advance เลยนะฮะเล่นแบบ basic มาตรฐานเลยนะครับตายซื้อเกิดซื้อเคียวเล่นแบบที่เขาเล่นกันทั่วไปนะฮะ แต่อาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่แบบ ต่างจากบางคนนะครับผมบางคนก็จะแบบ เฮ้ยผมฟาร์มดีกว่า บางคนก็จะแบบเอ้ยผมไปบวกดีกว่าเฮ้ยผมไปดันป้อมดีกว่าก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ อ่าอย่างของผมก็จะแบบว่า หาจังหวะฟาร์มก็ทำทุกอย่างหาจังหวะฟาร์มอันไหนล้วงได้ก็ล้วงไหนล้วงไม่ได้ก็ไม่ล้วงอันไหนไหวก็ไหวไม่ไหวก็ ก็ปล่อยไม่ไหวก็แพ้ แค่นั้นนะครับผม เออไหวก็ชนะแค่นี้เล่นง่ายๆไปฮะลุย เล่นง่ายๆก็เล่นง่ายๆต่อนิดหน่อย ต่อนิดหน่อยต่อนิดหน่อยแต่กูจะตาย <laughs> เออเออก็ต้องแบบกล้าเล่นกล้าเสี่ยงนิดหน่อยนะฮะตอนนี้อารัมจับใคร อ่าอย่างนี้เพื่อนก็เล่น เออเราเลือดไม่พร้อมแล้วก็ไม่เล่น ถ้าปล่อยเพื่อนเล่นไปเพื่อนจะตายสี่ ตายห้าตายหมดทีมก็แล้วแต่เพราะเราไม่ไหวเราไปสู้ไม่ไหวถ้าเราไปด้วยเราก็จะกลายเป็นตายห้าถ้าเกิดตายหมด แต่ถ้าเพื่อนเราไหวก็เป็นแบบนี้นะฮะ
次元モンスターと俺たちの
ก็มาเอา dark ทำตัวมีประโยชน์นิดนึง solo dark ไป อ่ามารีน่าไปเอา carry เราแล้ว อีกนิดมาช่วยเรานิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ ให้กด ulti นาคอสล้าง ซี ซี ก่อนที่อ่ามังกรก็จะตายนะฮะหรือว่าคองนะฮะเพื่อที่จะกัน ซี ซี ตอนมันยก แล้วก็กดผนิตลาดนะครับผมอันนี้ก็คือ basic ของนาคอสอีกแล้วนะก็คือ เวลา อะไรใกล้จะตายอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรก็แล้วแต่พยายามใช้ skill กัน ซี ซี เพื่อที่จะลาดมังกรหรือว่าลาดคองนะฮะ เพราะว่ามันจะชอบมาทุบตอนที่มันใกล้จะตายแล้วเราก็จะยกลอยกันหมด จังหวะนี้ก็เหมือนเพื่อนจะโดน ปาดไป ตายหนึ่ง โอ้โหแล้วมันแรงแล้วก็สวนไป แต่ไม่ไหวฮะ <laughs> โดนยอนยิงหน้ามาระยะไกลโอ้โหโดนเลยช็อตนี้ไบโอไบโอยังไงนะจังหวะนี้เพื่อนก็เล่นนะเพื่อนเล่นอ่าเพื่อนเล่นปล่อยเพื่อนเล่นไปเราได้เราได้คองนะเรา คิวนะ เพราะว่าการที่เราได้คองเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมันดัน wave มันมันทำ map ให้เราดีอ่ะเพราะว่า creep เรามันจะชนะไงมันจะชนะ creep ฝั่งตรงข้ามมันก็จะจะดัน creep ให้เรา แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราก็จะไม่ได้เงินนะถ้าเราไม่ได้อยู่ใน ระยะรัศมีที่เราจะเอาเงินจาก creep แต่เราก็จะได้พื้นที่แทนนะครับแต่ถ้าเราอยากได้เงินเราก็ต้องไป wave ที่ก่อนที่มันจะชนกันนะฮะเพราะว่ามันม่วงเนี่ยหรือว่าผมเรียกมันมันม่วงแล้วกันมันจะชอบเคลียร์ creep ทิ้งตายเฉยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ตังค์น้อยนะครับผมก็พยายามเนี่ย มาเก็บ creep ให้ทันถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะพูดในกรณีที่ถ้าเป็นไปได้นะบางทีมันก็จะไปไม่ทันไง เราก็จะพยายามหาเหลี่ยมเล่น หาแบบมุมที่แบบ carry ยืนแหลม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 นี่ในความหมายผมก็คือว่า
これから
เป็นแล้วแต่ฮีโร่นะแบบสมมตินาคอสเนี่ย carry แหลมหมายถึงว่า ระยะหนีของมันเนี่ยเป็นระยะหนีที่เราสามารถ เข้าไปฆ่ามันได้และเราออกได้ อ่าประมาณนั้นเช่นมันกด flicker เข้าไปเนี่ย ผมยังตามได้แล้วเราแล้วผมเนี่ยยังสามารถออกมาได้ อ่าอันนั้นเขาเรียกว่า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
มันแหลมสำหรับผมนะ มันแหลมแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเช่นเราเล่นพวกแบบ อ่าวันเดอร์ฟาร์มอย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะยืนอยู่ในป้อมอ่ะอันนั้นก็คือมันไม่แหลมนะแต่ถ้าเกิด นาคอสเนี่ยมันยืนอยู่ในป้อมก็จริงแต่ผมล้วงมาในป้อมอันนั้นผมก็หมายถึงว่ามันแหลมสำหรับนาคอสแต่ไม่ได้แหลมสำหรับวันเดอร์อ่าอันนี้เข้าใจปะ อันนี้ผมก็เข้าไปปาด อ่าประมาณนี้มันแล้วแต่ฮีโร่นะครับผม อย่างของผมเนี่ยนาคอสเนี่ยสมมุติว่ายอนมันไปยืนอยู่ในป้อม มันจะมีป้อม
モンスター
มันจะมีระยะป้อมใช่ไหม สมมติมันยืนหน้าป้อมมาหน่อยเดียวแต่มันยังอยู่ในระยะป้อมนะผมก็สามารถฆ่ามันในป้อมได้ถ้ามันไม่มี flicker ชุดเดียวตาย อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะฆ่าไม่ได้ อันนั้นคือไม่แหลม นี่ผมจะตายวะ อือหืออือหือแบบหวาดเสียวอือหือโดนฟิวซันอือหือจังหวะนี้ผมผมแบบช่วยกันบัง ผมมาอยู่หลังผมมาอยู่หลังเยน่า เยน่าก็พยายามแบบหนีผมผมก็พยายามแบบมาอยู่หน้าเยน่า <laughs> ก็คือ <laughs> กันหนีใครโดนก็คือตาย <laughs> โคตรปั่นนะอันนี้ตอนนั้นน่ะ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
อ่าประมาณนี้นะเออ เผื่อบางคนไม่เข้าใจคำว่าแหลมไงว่าเอ้ย ใครแหลมวะเอ้ยทำยังไงถึงจะมองว่ามันแหลมวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ฮีโร่ครับอ่าถ้าเป็นนาคอสผมจะสอนในของนาคอส แหลมก็คือจังหวะที่อ่าสมมุติว่า carry ไม่ได้ยืนยืนอยู่กับ roam อ่าสมมติว่าแบบ carry มันยืนฉีกออกจาก roam อ่ะไม่ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เช่นมันยืนอยู่หลังสุดเลย อ่าแต่ว่า roam มันอยู่หน้าสุดอันนั้นผมก็เรียกแหลมอ่าเช่นเช่นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม roam roam อยู่ตรงกลาง roam อยู่ตรงกลางแต่ carry อยู่ฝั่งนั้นอันนั้นคือแหลมนะเห็นไหมโอมาเข้าได้เดี๋ยวผมหาจังหวะล้วง
アレス、
อ่ะอย่างนี้
みんな。
เห็นปะ อ่ะอย่างนี้อย่างเงี้ยในในมุมมองผมคือ มันไม่ได้แหลมนะ
アレス。
ยอนไม่ได้แหลม เข้าใจไหมมันยืนติดกับอันเนี้ยถ้าเป็นในปกติท่านผู้ชมจะมองว่าอะไรไม่ยอนก็ไม่ได้แหลมนี่แต่ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับว่ายอนมันไม่สามารถหนีได้ในตำแหน่งนั้น และด้วยความที่มันเป็นนาคอสมันสามารถฆ่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่แหละ <laughs> คือการที่ผมบอกว่า หาจังหวะล้วงดีๆ หาจังหวะที่มันแหลมๆหาจังหวะที่เราล้วงได้นะครับผมอ่าตอนเมื่อกี้ผมก็มั่นใจด้วยเพราะว่าผมมีเกิดมีอะไรอย่างเงี้ยไง อันนี้ก็เล่นไป
余裕だ。
เรียบร้อยตายไปครับผมแล้วก็จบเลยนะฮะ อ่าเห็นจากจังหวะเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็มองว่าอุ้ยมันมันยืนติดลมเลยนะ มันไม่ได้แหลมนะ <laughs> แต่เราก็สามารถล้วงได้นะครับผม อ่าประมาณนี้เนาะก็ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเล่นนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าเมื่อกี้ผมไม่มีเกิดผมอาจจะตายฟรีก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมก็ลองคำนวณกันดีๆนะครับลอง วิเคราะห์กันดีๆว่าจังหวะนี้เราล้วงแล้วมันเป็นยังไงนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย